สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะอาจจะเสียงแปลกๆหน่อยขอโทษด้วยนะคะ เนื่องจากไม่สบาย มีน้ำมูกแล้วก็มีอาการไอนะคะ ก็เลยเสียงขึ้นจมูกแบบนี้ โอเค แต่เราก็ยังใจสู้นะคะ ยังคงจะแกะกล่องสุ่มต่อไป โอเค วันนี้นะคะมีกล่องสุ่มน้องน่ารักน่ารักนะคะ 2 ตัวมาแกะให้ดูกันตัวแรกคือนี่นะคะลีลา Chef Kitten เป็น V3 นะคะ เป็นหนูลีลา V3 น่ารักเชียวค่ะ น้องๆทุกตัวจะเป็นเชฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Picky Girl ค่ะ น้องค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะ โอเค เจ็บคอจัง <laughs> โอเคค่ะ มาเริ่มจากตัวแรกนะคะลีลา Chef Kitten นะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวแล้วก็1 Secret นะคะ แต่ว่าน้องคือสวยมาก สวยจริงๆ เลยต้องสอยมานะคะ นี่ดูนะคะ คือสีทั้งหมด detail ทั้งหมด ลวดลายทั้งหมดอะคือมันมีกิมมิกน่ารักน่ารักในทุกๆตัวเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ย สีน้ำตาลเป็น Chocolate Hug นะคะ Chocolate Hug Roll ตัวที่ 2 สีชมพูจะเป็น Hazelnut Cream Puff ตัวที่ 3 Sweet Orange อุ๊ย นี่นี่นี่ดูสิ คือเขาจะเนี่ยแยกเป็นแต่ละตัวแต่ละตัวเลยเนาะ มันจะมีแบบว่า ไอ้นี่ของมันนะคะCherry Toast นะคะ Cherry Toast Bread ก็นี่ สีขาวแบบนี้นะคะ สีม่วงด้านล่าง Taro Crispy Puff ว้าว น้องเผือก น่ารักเชียว White Peach Jam Donut อุ้ยโดนัทอะไรมันจะน่ากินขนาดนั้นคะเนี่ย โอเค จะมีหนึ่งตัวนะคะที่เป็น Secret มีชื่อว่า Secret Bed is Little Chef Kitten โอเค ถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนเนี่ย ตัวที่สองค่อนข้างน่ารักนะ Hazelnut Cream Puff น่ารักนะคะ ชัดไหมเอ่ย น่ารักทั้งตัวที่สองและตัวแรกเลยอะ่ะ อยากได้ อยากได้หมดเลย โอเค เอาตัวไหนก็คงจะรักเหมือนเหมือนกันนะคะ มา เรามาแกะกันเถอะ ถ้าได้ Secret ก็คงจะดีเหมือนกันนะคะ อุ๊ย เราแอบเห็นตรงนี้อ่ะ เป็นเหมือนแบบว่าสายรัดยางมัดผมอ่ะ ตัวไหนมีอ่ะ อุ๊ย รู้แล้วอ่ะ <laughs> ได้น้อง White Peach Jam นี่ ได้ตัวนี้อ่ะ เพราะว่าสายรัดที่ได้มามันคือนี่บนหัวน้องนี่ โอเคค่ะ แล้วเรามาดูข้างในกันเถอะ ตอนนี้เรารู้แล้วเนอะว่าเราได้น้องตัวนี้มา นี่ โอเคค่ะ น้องก็น่ารักอยู่ บอกแล้วนะคะ ได้ตัวไหนก็คงดีใจเหมือนกัน และที่สำคัญน้องเป็นสีชมพูด้วย เรามาดู detail น้องด้านในดีกว่านะคะ ก็คงจะ สวยอยู่นะ อุ้ยกลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ หอมจัง น่าดมมากเลยอ่ะ อ๋อ หอมมากเลยค่ะ หอมแบบหอมหอมหวานๆเลยนะ หอมเหมือนยาน้ำอย่างนั้นเลยอะ ว้าว detail น้องนี่นะคะ น่ารักมาก ขนนุ่มๆปุยๆเลยอ่ะ น่ารักจัง นี่นะคะ โอ้ยไม่ผิดหวังเลยค่ะ น้องน่ารักอ่ะ ใส่หัวน้องก่อนนะ อู้ มือหนักอ่ะ ฉีกอะไรก็มักจะพังจะขาด มือหนักจริงๆ อันนี้เอาใส่ยังไงอ่ะ อู้ มันเป็นโปะอยู่บนหัวน้องนะคะ แสดงว่ามันต้องใส่ ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ รัดขึ้นมาเลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ ดูสิ มันเป็นรูปหัวใจโปะอยู่บนหัวน้องแบบนี้ แนี่นะคะ อ้าว หลุด เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง ในรูปอ่ะ มันเป็นใบไม้อ่ะ แต่ว่าของจริงมันมา มันเป็นแค่หัวใจสีเขียวๆนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้ละ นี่นะคะ เห็นไหม มันเป็นใบไม้กับหัวใจสีเขียวๆอ่ะ มันต่างกันนิดนึง โอเค ไปดูตัวที่2กันเถอะ ตัวที่2นะคะ นี่นะคะ Piggy Girl Piggy Girl นะคะ มีทั้งหมด8ตัวค่ะ กับ1 Secret นะคะ แต่ละตัวก็เป็น หนูแพนด้า หนูช้าง ก็จะเป็น Star Animal นะคะ ก็แปลกนะคะ ที่เอาน้องหมูมาจับใส่ชุด สัตว์อื่นๆเลยนะเนี่ยเห็นปะ มีกระต่าย มีช้าง มีกบ มีแพนด้าอะไรเงี้ยนะคะ โอเค เรามาดูข้างในกันเถอะค่ะ คือในตอนที่ซื้อเนี่ยกล่อง Piggy Girl นะคะ คือเห็นว่าโอ๊ยเราไม่เคยรู้จัก เอ๊ะมันแปลกๆดี แล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ ก็เลยอ่ะโอเค ลองเอามาดูแล้วกันว่าข้างในน้องจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ว่าตัวจริงน้องจะน่ารักไหมก็ เอาลองเอามาแกะให้เพื่อนๆดูเผื่อแบบจะมีใครสนใจน้องหรืออยากได้น้องนะคะ อุ๊ยการ์ดที่อยู่ข้างบนแต่เราจะไม่ดูอี้ นี่นะคะ ถุงก็เป็น Piggy Girl แบบนี้เลย โอเค เอ้ยยังไม่ได้บอกเลยนะว่าอยากได้อะไร โอเคค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมด 8 ตัวกับ1 Secret ตามนี้ ถ้าถามว่าอยากได้อะไรหรอ ไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษเลยอะ ได้อะไรก็คงชอบ แต่ ถ้าให้เลือกเพียงหนึ่งขอ Secret ละกันค่ะ เพราะว่า มันเป็นความพิเศษเนาะ อ่ะ ฉีกผิดอีก ฉีกไม่ถึง อ้ายหอมค่ะ หอมอีกแล้วนะ ว้าว อันนี้คือใครเอ่ย น้องเต่า <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ ไม่เคยเห็น กล่องสุ่ม Animal มีเต่านะ นี่นะคะ เป็นหนูพิกกี้เต่า โอ้ พิกกี้ใส่ชุดเต่า ตาร้องไห้อย่างนี้ สวยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม โอ้น้องน่ารักค่ะ น่ารัก นี่ผ้ากันเปื้อนเต่านะคะ ใส่ชุดเอี้ยมน่ารัก มีกระดอง อ๋อ ไม่ผิดหวังค่ะ ไม่ผิดหวังเลย และยิ่งด้วยถ้าเทียบกับราคาน้องนะคะ โอ้ น่ารักมาก นี่นะ โอ้ย ใครถูกใจก็ไปตามน้องนะคะ โอเค กลิ่นหอมทั้งสองตัวเลย วันนี้ อ๋อ นี่ข้างๆ ใส่สายสะพายได้นะคะ วันนี้ก็เอาน้องหอมๆทั้งสองตัวมาฝากเพื่อนๆแล้วนะคะ นี่นะ ห้อยสายได้เหมือนกัน โอเค สำหรับใครที่อยากได้กล่องสุ่มเป็นน้องตัวหอมๆนะคะ ก็อย่าลืมมาตาม2ตัวนี้นะคะ ลิลาเชฟนะคะ เป็นVT นะคะ ลิลา VT กับ Piggy Girl โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายกันไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน หรือจะแกะกล่องสุ่มอะไรให้ดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาด เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย